สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาทำ hot toddy hot toddy นะคะ เราทำเราจะทำจากตัวนี้ค่ะ บรนดี้ค่ะทุกคนค่ะ ฝรั่งเขาชอบกินกันนะคะเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนแบบยาแก้ไออะค่ะทุกคน
บรนดี้กับบรันดีนี่นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะบรันดีดีๆนี่เองค่ะ
เราจะไปทำเลยค่ะ เราก็พอเขาบอกว่าเออมันเป็นยาเราก็ <laughs> ไม่สบายขึ้นมาเลยค่ะทุกคนค่ะ ใจเช้ามากเลยค่ะ เขาบอกว่ามันเอ่อเคลียร์ลำไส้เคลียร์เอ่อเสลดดีนะคะ นี่ค่ะ เราจะใช้เป็นน้ำผึ้ง ใช้น้ำผึ้งก็ได้นะคะทุกคนค่ะใช้เอ่อ อะไรก็ได้เพราะเราไม่ค่อยชอบกินหวานมากค่ะเราก็จะไม่ไม่เน้นหวานมากเท่าไหร่นะคะ อ่าไม่ออกเลยค่ะ เราไม่เน้นหวานนะคะทุกคนค่ะ เน้นเป็นยาค่ะอย่าไปเน้นหวานค่ะ น้ำร้อนนะคะ โอเคค่ะ เราไม่ใส่เยอะนะคะ ทุกคน บอกเลยว่า มันหอมมากเลยเธอ ฝรั่งชอบเอามาทำพุดดิ้งกันนะคะ ฉันบีบมะนาวลงไปเลยค่ะ อืม บางคนก็ใช้เลมอนนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมเลยค่ะ โอ้โหกลิ่นกลิ่นแอลกอฮอล์มาก กินไม่ยากค่ะทุกคนค่ะ ลื่นค่ะ รู้สึกรู้สึกติดแอลขึ้นมาทันทีเลยค่ะ วันนี้มาแจก trick ดูแลร่างกายง่ายๆค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ